สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในตัวรถซูบารุนะคะคุณพี่วันนี้นะคะ ลูกค้าติดตัว RAM สี่ ROM หกสิบสี่เวอร์ชันสิบนะคะ ตัวนี้นะคะอ่าเป็นจอ ไอ พี เอส นะคะภาพ โฟร์ เค นะคะ แปด เค ก็รับได้นะคะ ความละเอียดสูงมากนะคะ ตัวนี้นะคะมีลูกเล่นก็คือสามารถใส่ซิมได้นะคะมีใส่ซิม มีพอร์ตพอร์ต ยู เอส บี ให้นะคะ อันนี้ลูกค้าเสียบค้างไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะอ่า ตัวนี้นะคะ ความละเอียดสูงและอย่างที่ยังไม่พอตัวนี้นะคะ Equalizer มีให้ทั้งหมด สามสิบ แบรนด์จ้ะเนาะลูกค้าปรับได้เหลือเฟือเลยนะคะ ลูกค้าชอบเสียงแบบไหนปรับได้เลยค่ะ เยอะมากๆ สามสิบ แบรนด์นะคะอ่า ตัวนี้นะคะยังอ่าเล่น YouTube Navigator นะคะ ได้ สอง ระบบออฟไลน์ออนไลน์นะคะ YouTube ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น Chrome ลูกค้าจะ search หาอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ Google ก็มีระบบ Play Store นะคะ ก็จะเหมือนตัวระบบมือถือ Android เลย ลูกค้าสามารถดาวน์โหลดได้ต่างๆนะคะ ภาพละเอียดสูงมากเลยคุณพี่จะเห็นเห็นไหม แล้วก็หนูจะบอกว่าตัว RAM สี่นี้ไวมากๆนะคะ ในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ หรือจะเป็นดาวน์โหลดเนี่ยไม่ต้องนะคะสำหรับลูกค้าที่ใจร้อนนะคะ หนูแนะนำตัวนี้เลยนะ ไวมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะยังรองรับกล้องหน้านะคะเลสโปรตัว RAM สี่นี้หนูจะบอกว่ามันมีของแถมให้ด้วยเป็นตัวแถมกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ แล้วก็บันทึกไปในตัวด้วยถอยหลังในตัวด้วยนะคะอ่า หลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะลงหน้าจอให้เลยนะคะ พี่เป็นตัวบันทึกนะคะ บันทึกหน้าบันทึกหลังเนี่ยค่ะ ชัดแจ๋วมากกลางคืนก็ชัดนะคะ ตัวนี้ยังพิเศษนะคะ ดูแสงแดดก็มีเห็นไหมคะ สู้แสงมากๆนะคะ รอบเลยรอบ สามร้อยหกสิบองศา ด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังหรือด้านบน แสงเยอะขนาดไหนก็สู้แสงจ้ะ อ่า มาดูตัว YouTube กันนะคะ อ่า ภาพ แปด เค ชัดแจ๋วมากคุณพี่นะคะ อย่างที่หนูบอก ตัวนี้ชัดจริง ไวมากนะคะ ตัวนี้ยังเป็นคำสั่งเสียงได้นะคะคุณพี่คะ แค่กดตัวไมค์แล้วก็พูดได้เลยว่าลูกค้าจะค้นหาอะไรค้นหาง่ายมาก Navigator ก็เช่นกันนะคะ ก็เป็นคำสั่งเสียงเหมือนกันค่ะ เนาะคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะคะคุณพี่ตัว RAM สี่ ROM หกสิบสี่นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นแถมกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังถอยหลังในตัวเดียวกันนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ สอง สาม ห้า สอง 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 สี่ หรือจะติดต่อมาในเพจนะคะ สอบถามแอดมินเบื้องต้นได้เลยนะคะ ตัวโปรนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ คุณพี่ต้องรีบแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ